ทำสิ่งที่ชอบกับคนที่ชอบ เมื่อครูเซียวกลับมาที่ห้องครูหวังเพิ่งเล่นเกมเสร็จและรีบวิ่งไปหาครูเซียวด้วยรอยยิ้มครูหวังตะโกนขึ้นว่าที่รักกลับมาแล้ว ความแตกต่างของความสูงในรองเท้าแตะนั้นช่างชัดเจนมากครูเซียวใช้มือข้างหนึ่งขยี้ผมสั้นๆของเขาก่อนที่จะเรียกว่าไอ้หนูพูดจบน้องก็เถียงขึ้นมาว่าพูดเหมือนฉันยังเด็กสิพี่ก็เลยบอกว่าก็ได้ก็ได้เจ้าแห่งสิงโตให้ฉันไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนโอเคไหมก่อนที่น้องจะบอกว่ายาโบเร็วๆนะเขาบอกพี่ว่าวันนี้จะพาไปกินอาหารญี่ปุ่นครูเซียวตกใจมากก่อนที่จะบอกว่าคุณไม่ใช่ทีมงานของฉันถ้าถูกถ่ายได้จะทำยังไงและอีกอย่างมีคนรู้จักคุณมากมายน้องเลยบอกว่างั้นเปลี่ยนเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตไหมจะไม่มีใครเห็นฉันไม่มีใครรู้แผนการเดินทางของฉันและคุณรอให้มันเย็นลงหน่อยจะไม่ถูกจับได้เด็ดขาดก่อนที่พี่จะถามว่าทำไมคิดจะไปซูเปอร์มาร์เก็ตด้วยกันล่ะน้องเลยบอกว่าฉันแค่ต้องการไปกับคนที่ฉันชอบเพื่อทำในสิ่งที่ฉันชอบเราจะทำอะไรก็ได้ที่คู่รักคนอื่นทำและพี่ก็ถามน้องต่อว่าแล้วฉันต้องจับมือคุณด้วยไหมครูหวังพยักหน้าก่อนที่จะบอกว่าฉันพูดไปแล้วว่าคู่รักคนอื่นทำยังไงเราก็จะทำแบบนั้นครูเซียวพยายามกำจัดมือของน้องหลายครั้งเพราะเขาเขินแต่เขากลับถูกครูหวังกอดเอวไว้แน่นครูเซียวกัดริมฝีปากล่างด้วยใบหน้าที่อับอายและกระซิบข้างหูครูหวังว่าเธอเดินนำฉันเถอะเรายังอยู่บนถนนแถมยังเป็นผู้ชายด้วยกันด้วยน้องเลยบอกว่าการเป็นคนที่เปิดเผยมันน่าอายตรงไหนคนที่ปกปิดสีน่าอายยิ่งกว่าคนอื่นๆจะไม่ผิดสังเกตถ้าคุณไม่แสดงพิรุธออกมาฉันมีภรรยาที่สวยมากฉันไม่ใช่คนหลงตัวเองแต่ฉันหลงภรรยาของฉันมากกว่าครูเซียวรีบยื่นมือไปปิดปากของเขาเอาไว้ก่อนที่จะบอกว่าภูมิใจอะไรนักหนาและยิ่งครูเซียวเขินอายมากเท่าไหร่ครูหวังก็ยิ่งขี้เล่นมากขึ้นเท่านั้น น้องถามว่าแล้วคุณล่ะครูหวังมองตรงเข้าไปในดวงตาของเขาก่อนที่พี่จะบอกว่าแฟนของฉันหล่อมากเท่มากเป็นที่นิยมมากถ้าฉันไม่ภูมิใจเลยมันจะไม่โง่ไปหน่อยหรอคืนนั้นไม่มีดวงดาวบนท้องฟ้าเด็กชายสองคนที่สูงเกือบจะเท่ากันสวมหมวกที่มียอดแหลมเหมือนกันโดยจับมือกันไว้แน่นต่างฝ่ายต่างแย่งกันดื่มเครื่องดื่มและเล่าเรื่องตลกให้กันฟังคนที่เตี้ยกว่ามีขนมถุงใหญ่อยู่ในมือส่วนคนที่ตัวสูงกว่าเล็กน้อยถือเครื่องดื่มผลไม้แก้วใหญ่อยู่ในมือมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเดินผ่านพวกเขาและได้ยินคนตัวสูงพูดว่าฉันรักเธอนะแล้วเธอจะทำดีกับฉันแบบนี้ไปตลอดไหมน้องเลยถามพี่ว่าฉันเคยทำไม่ดีกับเธอตั้งแต่เมื่อไหร่ฉันจะเป็นแบบนี้และจะเป็นแบบนี้ตลอดไปเมืองเซี่ยงไฮ้ไม่ใช่เรื่องแปลกที่คู่รักเพศเดียวกันจะเดินด้วยกันน้องบอกพี่ว่าดูสิพวกเขาเหมือนกันกับเราครูหวังยกนิ้วและชี้ไปที่เด็กชายสองคนที่จับมือกันอยู่ไม่ไกลครูเซียวมองดูและยิ้มออกมาก่อนที่จะบอกว่ามันเยี่ยมมากเจอคนอย่างเราโดยบังเอิญจากนั้นพี่ก็ร้องเพลงของสเตฟานีซันดวงดาวที่ฉันรักอยู่เคียงข้างฉันน้องบอกว่าบางทีคืนพรุ่งนี้อาจจะได้จับมือและซ่อนตัวอยู่ในปักกิ่งแต่ไม่เป็นไรวันหนึ่งคุณจะเดินอย่างอิสระท่ามกลางแสงแดดกับฉัน นั่งบนหลังคาเพื่อดูดาว ยืนข้างราวบันไดเพื่อฟังเสียงฝน ถ้าเหิงเตี้ยนเป็นเพียงสถานที่ที่ครูหวังและครูเซียวรู้จักกันและได้รักกัน ดังนั้นกุยโจวก็เป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่จารึกความรักของพวกเขาไว้ ในที่แห่งนี้เต็มไปด้วยภูเขาและแม่น้ำ ความรู้สึกของคู่รักอบอุ่นและติดตามกันไปทุกที่ และต้องนอนด้วยกันในช่วงเวลาที่เหลืออยู่ อย่างไรก็ตาม ตั้งแต่เขามาถึงกุยโจวครูหวังก็รู้สึกอ่อนแอลงเรื่อยๆ และเขามักจะมาที่ประตูห้องของครูเซียวด้วยปัญหาเล็กๆน้อยๆ ไม่ว่าจะเป็นหวัด เป็นไข้ หรือไอและปวดหัว หรือแม้แต่ยุงกัดก็เป็นปัญหาใหญ่สำหรับเขา ครูเซียวสงสารเขาและเกลี้ยกล่อมให้เขากินยาทุกคืน พี่พูดขึ้นว่าฉันจริงจังนะ ถ้าไม่กินยาก็ย้ายกลับห้องตัวเองไป ฉันเกลียดคนป่วยที่ไม่ยอมกินยา ครูหวังไม่รู้สึกผิดเลยแม้แต่นิดเดียว เมื่อครูเซียวโกรธเขากลับหัวเราะออกมา พี่จึงพูดขึ้นว่า เพียงแค่ทานยาเท่านั้นคุณก็จะได้รางวัล คุณเห็นความเจ้าเล่ห์ของสุนัขจิ้งจอกหรือเปล่า เมื่อพูดถึงเดือนสิงหา วันที่น่าประทับใจของหวังอี้ป๋อก็คือวันที่ 4 และวันที่ 5 สิงหาเพราะคนรักของเขาให้ความสนใจ2วันนี้ ในเช้าวันที่ 4 สิงหา เมื่อครูหวังลืมตาตื่นขึ้นมา เขาได้รับของขวัญวันเกิดที่ครูเซียวเตรียมไว้ให้เขา นั่นก็คือหมวกกันน็อก มันเป็นอันที่เขาสนใจแต่ไม่กล้าซื้อ คาดว่าครูเซียวจะเห็นมันตอนที่ดูโทรศัพท์มือถือของเขา ครูหวังรู้ราคาหมวกกันน็อกนี้เป็นอย่างดี เขาหัวเราะก่อนที่จะพูดว่า ว้าว พี่ล้อเล่นหรือเปล่าเนี่ย แล้วหลังจากได้รับของขวัญมากมายจากคุณแล้ว ฉันต้องขายตัวเองให้คุณเพื่อจ่ายค่าสิ่งของนี้ไหม เมื่อเห็นว่าครูหวังชอบมัน ครูเซียวก็มีความสุขและยิ้มให้เขา ก่อนที่จะบอกว่า ใช่ คุณต้องให้ตัวเองเป็นของขวัญแทนคำขอบคุณ น้องเลยบอกว่าทำไมคุณถึงคิดที่จะให้หมวกกันน็อกราคาแพงแบบนี้กับฉัน แค่กินเค้กให้ฉันนิดหน่อยฉันก็มีความสุขมากแล้ว พี่เลยบอกว่า <laughs> ยังไงก็ตาม คุณชอบมอเตอร์ไซค์คันใหญ่ ฉันสนับสนุนความรักของคุณ แต่ฉันอยากให้คุณปลอดภัย ฉันไม่รู้วิธีขี่มอเตอร์ไซค์ ฉันจึงให้หมวกกันน็อกปกป้องคุณแทนฉัน ครูหวังจำได้ว่าวันเกิดปีที่แล้วเขากลับบ้านไม่ได้เพราะต้องขี่มอเตอร์ไซค์ น้องบอกว่าขอบคุณสำหรับของขวัญนะ จากนั้นก็พูดขึ้นมาอีกว่า ยังไงก็ตาม สิ่งที่ผมชอบไม่แพ้มอเตอร์ไซค์ก็คือคุณ ทั้งสองคนสวมชุดในช่วงเรียนหนังสือที่กูซู ในตอนกลางคืน เพื่อนๆหลายคนส่งคำอวยพรวันเกิดให้เขาล่วงหน้า เขานั่งหันหลังให้ครูเซียวบนม้าหินอ่อน ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากพี่มากนัก เขาตอบกลับข้อความทีละคน และทุกคำตอบพี่ก็ได้ยินเช่นกัน สักพักพี่ก็พูดขึ้นมาว่า วันนี้วันคล้ายวันเกิดของหวังอี้ป๋อ วันนี้หวังอี้ป๋อจะอายุ 21 ปีแล้ว ครูหวังหันกลับมาและมองพี่ที่พูดประโยคเดิมซ้ำๆ ครูหวังพูดขึ้นว่า คุณพูดประโยคเดียวกันซ้ำๆกี่ครั้งแล้ว พี่ไม่สนใจและพูดต่อไปว่าหวังอี้ป๋อกำลังจะอายุ 21 ปี พนักงานรอบๆเริ่มมีส่วนร่วม ครูหวังรู้สึกอาย จึงตีครูเซียวด้วยแขนเสื้อของเขา ก่อนที่จะบอกว่าหุบปากนะ ในเวลานี้ผู้ช่วยของครูเซียวเตือนว่า อีก 10 วินาที ครูเซียววางกระจกของเขาและนับถอยหลังกับพนักงานที่อยู่รอบๆตัว 10 9 8 7 6ครูหวังทำได้แค่โบกแขนเสื้อใส่ครูเซียวเพื่อซ่อนความเขินอายเอาไว้ พี่นับไปเรื่อยๆ 5 4 3 2 1 สุขสันต์วันเกิดหวังอี้ป๋อเขาพูดเสียงดังจนทุกคนในกองได้ยิน ครูหวังยืนอยู่ตรงนั้นและมองดูคนรักของเขาครูเซียวชักชวนให้คนรอบข้างนับถอยหลังให้น้องราวกับว่าการฉลองวันเกิดของเขาสำคัญมากๆ นอกจากมีความสุขแล้วยังให้ความรู้สึกอบอุ่นและเป็นเหมือนส่วนหนึ่งของครอบครัวอีกด้วย ซึ่งมันทำให้เขานึกถึงครอบครัวในวัยเด็กที่รุมมองเวลาเขาตัดเค้กและขอพร เขาไม่รู้ว่าจะตอบสนองยังไงดีต่อหน้าคนอื่น เขายกมือทั้งสองข้างขึ้นแล้วคารวะอย่างสุภาพ และพนักงานก็เริ่มอวยพรวันเกิดให้เขา เมื่อนึกถึงเหตุการณ์ในครั้งนั้น มีคนพูดว่า ฉันจำได้ว่าตอนที่พวกเขาสองคนวิ่งไปรอบๆพื้นที่กว้างๆ ครูเซียวมีบางอย่างอยู่ในมือ และไล่ตามตูดของครูหวังอย่างบ้าคลั่ง ครูหวังขู่เขาในขณะที่ซ่อนตัวว่าจะไม่ซื้อขนมให้เขาอีก ทุกคนหัวเราะให้กับพวกเขา คนอื่นๆพูดว่าหลังจากอวยพรวันเกิด พวกเขาก็ไปถ่ายละครต่อ แต่ฝนกำลังตก ครูหวังจับมือภรรยาของเขา ไม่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  จับมือครูเซียว และยืนดูฝนที่ศาลาเล็กๆด้วยกันนานมาก ฉากนั้นโรแมนติกเหมือนกับภาพวาด และคนอื่นๆพูดว่าพวกเขานั่งบนหลังคาเป็นเวลานาน หลังจากที่ฝนหยุดตก ครูเซียวชี้ไปที่ดวงดาวบนท้องฟ้าและพูดกับครูหวังว่า ทุกคนมีดาวเป็นของตัวเอง แต่ดาวของฉันจะสว่างที่สุด และส่องแสงมากที่สุด ปลอจากผู้เขียนย้อนดูเหตุการณ์ในวันนั้น มันสะกิดใจฉันจริงๆ มีคนเอาหมวกกันน็อกใบโปรดมาให้ ตะโกนนับถอยหลังอวยพรวันเกิดให้เขา พาเขาขึ้นไปบนหลังคาเพื่อดูดาว ยืนข้างราวบันไดเพื่อฟังเสียงฝน ขอบคุณทุกอย่างที่ทำให้พวกคุณมาเจอหน้ากัน นี่เป็นวันเกิดปีนั้น และจะมีแบบนี้ตลอดไป
哇，天哪！你拍蓝战啊！我们这么可爱的蓝战，不知道他要打我。我们的蓝战今天21岁喽。一博。
祝你生日快乐！
啊，都没有，不说了吧？啊，就希望不说了吧。
煮一壶生死悲欢，几少年郎。明月依旧，何来成王？
雨绵绵情意，多少故事在心里。五月烟雨蒙蒙，徜徉舟，百年桥荷花惊心。烟雨蒙蒙，徜徉舟，百年桥荷花惊心。